ทีนี้หลวงพ่อก็เปิดโอกาสให้พวกเราได้พูดคุยเนาะว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง ลองดูนะว่าที่ผ่านมาเนี่ย เราปฏิบัติแบบไหนเราปฏิบัติแบบนั่งเฉยๆไม่รับรู้อะไรเลยหรือเปล่า หรือว่าปฏิบัติด้วยการตื่นรู้อย่างที่หลวงพ่อบอก ถ้าการปฏิบัติแบบไม่รู้ไม่ชี้เช่นปิดหูปิดตาแล้วก็จะเอาความสงบอย่างเดียวอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นสมถะนะเป็นสมาธิ เพื่อทำจิตให้สงบ เหมือนกับว่าให้จิตได้พักผ่อนเนาะพักผ่อนคือให้ได้พักไม่ฟุ้งซ่านนะ ทีนี้ถ้าทำแบบนี้ผลที่เกิดขึ้นก็คือมีความสุขนะมีความสบายใจคือมันเป็นความสุขอ่ะอันนี้เขาเรียกว่าสุขจากสมาธิ ใช้เพื่อการพักผ่อนนะ เราจะใช้แบบนี้ตลอดไปไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่ได้เดินปัญญานะอย่างดีมันก็แค่ได้พักผ่อนก็คือมีความสบาย แต่หลายคนก็ยังติดอยู่ตรงนี้ก็เหมือนกับว่า มีความพึงพอใจในความสุขจากสมาธิ แล้วไม่ยอมจะต่อยอดในทางปัญญา เพราะความรู้สึกว่าถ้าไปต่อยอดในทางปัญญามันไม่สงบใจอ่ะ นี่แสดงว่าเกิดกิเลสเกิดความอยาก เป็นกิเลสแล้วก็คือว่ามีความพึงพอใจ แล้วก็ไปยึดติดกับความสงบอันนั้น อย่างนี้ก็ยังไม่พ้นทุกข์เพราะเหตุว่าความสงบมันก็ไม่เที่ยง พอออกจากสมาธิความสงบก็หายไป หรือว่าแม้ขณะที่กำลังทำความสงบพอมีความสุข พอใจในสุขติดในสุขและพอมีเสียงรบกวนข้างนอกมีเสียงรบกวนโวยวายก็จะทนไม่ได้ เพราะความสุขหายไปแล้วก็ตัวเองก็โกรธโมโหเป็นทุกข์ อันเนี้ยแต่ว่าถ้าการเดินปัญญาก็หมายความว่า ไม่ติดตรงนี้ก็หมายความว่ามันสงบก็รู้ มันไม่สงบก็รู้ ให้อยู่กับรู้ก็คือว่าเอารู้เนี่ยเป็นตัวแก่นของธรรมะ นะเอารู้เนี่ยเอาสติที่มีรับรู้อะไรได้เนี่ยให้เป็นตัวแก่นของธรรมะ เพราะว่าตัวแก่นของธรรมะเนี่ยก็คือรู้มันไม่ใช่สิ่งถูกรู้คือไม่ใช่อารมณ์ อารมณ์เนี่ยย่อมแปรเปลี่ยนไปเป็นอย่างไรก็ได้ แต่รู้เนี่ยมันมีแค่หนึ่งเดียวคือมันได้แต่รู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวทางการปฏิบัติคือให้รู้ตลอดสายหมายความว่า จะไปรู้อะไรก็ตาม ไม่ติดในสิ่งที่ถูกรู้นั้น ให้ได้แต่รู้เรื่อยไปก่อน เนี่ยถ้าง่ายๆนะหลวงพ่อชาเนี่ยท่านพูดถึงเรื่องการทำสมาธิเนี่ยท่านบอกว่ามันจะยากอะไร มันสงบก็รู้มันไม่สงบก็รู้โอ้นี่จริงๆอ่ะท่านพูดไม่ใช่ว่าแค่สมาธินะทั้งปัญญาทั้งการปล่อยวางนั้นเนี่ย มันสงบก็รู้มันไม่สงบก็รู้โอ้นี่ <laughs> สุดยอด เพราะว่ามันยังไงก็ได้ไงก็เรียกว่ายังไงก็ได้ เพราะว่าอาการของสงบมันก็เป็นสิ่งถูกรู้เนาะเป็นแค่ปรากฏเป็นสิ่งที่จรมาให้รู้ว่าตอนนี้มันสงบ แล้วพอต่อมาความสงบหายไปก็เป็นความไม่สงบมันก็จรมาให้รู้ สุดท้ายทั้งความสงบและความไม่สงบเป็นสิ่งที่จรมาเฉยๆ มันไม่ได้อยู่แบบข้ามปีข้ามชาติอะไรหรอกมันก็ของเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างนี้แหละ แต่ถ้าอยู่กับรู้ก็คือรู้แจ้งเห็นจริงนะรู้แจ้งรู้แจ้งก็คืออะไรมาก็รู้ มันปัดไปก็รู้รู้รอบรู้แจ้ง รู้แจ้งก็คือเห็นความเปลี่ยนไปเห็นความเกิดดับเห็นความไม่แน่นอน เห็นแจ้งเมื่อเห็นแจ้งแล้วมันก็รู้เลยว่าโธ่ ไอสิ่งที่จรมาจรไปนะไม่ว่าอะไรทั้งหมดนะมันเป็นแค่ มีแล้วหมดอ่ะมีแล้วหมดมีแล้วหมดยึดถือไม่ได้ พอยึดถือไม่ได้ต่อไปมันก็ง่ายในการปล่อยวางก็คือว่ารู้แล้วอะไรก็ยึดไม่ได้ ก็ได้แค่รู้แค่รู้รู้แค่ผ่านเนี่ยตรงนี้มันเป็นการปฏิบัติที่ง่าย แล้วไม่ต้องไปทำคนที่บอกว่าปฏิบัติทำยากเพราะว่าปฏิบัติเพื่อจะเอานะเพื่อเราจะได้เพื่อเราจะมี ไอ้ตรงนี้แหละไอ้ตรงที่มีเราจะได้จะเอาเนี่ยแล้วมันไม่สมใจหวังอ่ะตรงนี้มันคับแค้นใจมาก เราทำไม่ได้เราทำไม่ได้เราปฏิบัติไม่ได้เราเซ็งแล้วเราไม่อยากจะปฏิบัติแล้วเห็นไหมมันยุ่งยากไปหมดเลย แต่ถ้าไม่มีตัวเรานะ ไม่มีตัวเราเป็นผู้ต้องการอะไรไม่มีตัวเราเป็นผู้อยากอะไร ก็อยู่เฉยๆอย่างที่ว่าแหละให้มันรู้ของมันอะไรเกิดขึ้นก็รู้ไปรู้ไป เห็นไหมตรงนี้มันก็ไม่ยากไม่ง่ายแล้ว ก็ไม่ต้องทำอะไรปกติ โยมลองพิจารณาดูนะเวลาปฏิบัติ
นมัสการ หลวงพ่อค่ะ หลวงพ่อคะบุหลันปฏิบัติก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ ปฏิบัติอาณาแล้วตลอด วันเนี่ยก็จะดูตัวเองไปด้วยดูลมไปด้วยถ้าเกิดว่า ก็ใช้ตัวรู้เนี่ยค่ะ ไอ้ที่มีปัญหาคือกายก็รู้เวทนาก็รู้ก็คือดู รู้เรื่อยๆอะค่ะ ตลอดทั้งวันก็คือไม่ใช่ตลอด24ชั่วโมงแต่พอมี อย่างขับรถหรือว่ามีเวลาว่างหรือว่าพออะไรขึ้นมาเงี้ยบุหลันก็รู้หรือว่าพออะไรมีเกิดอะไรขึ้นผัดเข้ามากระทบผัสสะตัวเองเนี่ยบุหลันก็พอจะรู้ได้แต่ ที่มีปัญหาคือ ความคิดค่ะ เวลา อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้ว มัน ความคิดมันจะมาเป็นกลุ่มๆแล้วมันก็จะมาแล้วแบบ มันนานมากกว่าที่เราจะ กลับขึ้นมารู้ตัวอีกทีมันมีนันทิมันเหมือนกับว่าเราเพลิดเพลินไปกับมันนะคะก็เลยไม่ทราบว่า หลวงพ่อมี ว่าทำยังไงเพื่อที่จะให้รู้ได้เร็วเพราะว่าบางทีนี่เป็นวันๆเลยบางทีแบบว่าเราคิดเรื่องเดิมเรื่องเนี้ยแล้วมันรู้พอมารู้อีกทีนึงอ้าวเราเสียเวลาคิดไปคือแบบมันหลงไปเป็นวันเลยอะค่ะบางทีเป็นขนาดนั้นเลยก็เลยมีความรู้สึกว่าไอ้ตัวความคิดเนี่ย ลำบากยากที่สุดสำหรับบุหลันบุหลันก็ไม่ทราบว่าหลวงพ่อจะพอจะชี้แนะได้ไหมคะว่าทำยังไงให้เราจับมันได้เร็วที่สุดแต่ถ้าเวทนาทางร่างกาย หรือ ดูลมหายใจเนี่ยบุหลัน ได้ พอได้อยู่ก็คือทำอยู่เป็นประจำก็เลยไม่แน่ใจว่า เราหลงไปตรงไหนหรือว่าพลาดตรงไหนอะค่ะ
พลาดไปก็คือสติไม่ได้ตั้งมั่นกับฐานที่กำหนดไว้เนาะ เพราะว่าตามที่ฟังเนี่ยในเบื้องต้นก็คือเอาฐานเนี่ยเอาฐานกายลมเนี่ยเป็นฐานที่ตั้งของสติคือรู้ลม หรือว่าอาจจะรู้ตัวคือกายหยาบใช่ไหม เหมือนกับว่ากำหนดไว้ตรงนี้ แต่ทีนี้เนื่องจากว่าพอกำหนดแล้วเนี่ยแต่จริงๆมันก็เป็นธรรมชาติเป็นธรรมดานะเพราะทุกอย่างมันก็บังคับไม่ได้ มันก็ไม่เที่ยงเราจะสั่งกำหนดว่าให้อยู่ตรงนี้ต่อเนื่องนานๆแล้วก็อย่าไปคิดเนี่ย มันก็ทำไม่ได้ยิ่งไปบังคับเนี่ยมันก็เครียดเนาะเครียดกับผู้ปฏิบัติ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คือ อะไรที่เกิดขึ้นแล้วก็คือรับรู้แล้วว่าอ๋อมันหลงนานก็คือรู้แล้ว นะมันหลงไปก็เรียกอย่างที่เล่านั่นแหละนั่นก็คือมันกำลังแสดงความจริงอยู่ว่า อะไรก็บังคับไม่ได้ แล้วก็เวลามันไปคิดเวลามันหลงคือรู้ไม่ได้ว่ามันคิดเนาะ แต่ตรงที่ถัดมาเนี่ยมันเมื่อมันตื่นรู้คือมีสติมันก็รู้ได้ว่าโอ้เมื่อกี้หลงไปตั้งนานตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจุบันแล้วนะเป็นปัจจุบันก็คืออัปเดตเรียบร้อยแล้วส่วนที่มันหลงคิดนานมันก็ตกเป็นอดีตไปแล้วไม่ต้องไปกังวลใจนะแต่ทีนี้ก็คือมาอยู่กับปัจจุบันใหม่ปัจจุบันก็คือตอนนี้เดี๋ยวนี้ ตอนนี้เดี๋ยวนี้เห็นไหมถ้าเรามาอยู่กับปัจจุบันเนี่ยเรื่องอดีตเนี่ยมันไม่สนใจแล้วเพราะว่าแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว แต่พอเราอยู่กับปัจจุบันก็คือมีเพียรรู้อยู่เนี่ยเช่นสมมติว่าระหว่างการฟังเนาะเราก็มาฝึกได้ว่า ช่วงที่ฟังหลวงพ่อเนี่ยเราก็ฟังตั้งใจฟังเนาะว่าท่านพูดอะไรแต่ไม่ถึงกับว่าบังคับว่า โอ้ยต้องฟังอย่าให้หนีไปไหนอย่าให้เครียดคือฟังให้แบบปกติเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดานะแล้วก็ฟังไปเรื่อยฟังไปเรื่อยๆเนี่ย ซึ่งมันก็รู้อยู่แก่ใจเองว่าขณะที่ฟังเนี่ยมันก็รู้อยู่นะได้ยินอยู่แล้วก็พิจารณาตามแต่พอบางช่วงเนี่ย มันแอบไปคิดเนาะมันหนีไปคิดมันแวบไปคิด แล้วไอ้ตรงที่แวบไปตรงนั้นเนี่ยไม่เห็นไงเขาเรียกว่า ขาดสติลืมตัวไปซึ่งเป็นปกติธรรมดา แต่นี้พอแวบไปแล้วเนี่ยแล้วก็อยู่ๆมันนึกได้ขึ้นมาเองว่าอ้าวเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ฟังหลวงพ่อเลยหลวงพ่อพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องตรงนี้เขาเรียกว่ามันตื่นรู้แล้วมันมีสติแล้วนะเพราะนั้นสติตัวจริงเนี่ยสติแท้ๆเนี่ยคือมันจะต้องเกิดเองคือเวลาหลงสติไม่มีใช่ไหมสติไม่เกิด แล้วก็พอมันหลงไปสักพักหนึ่ง มันมีสติขึ้นมาเองโดยที่ว่าไม่มีใครสะกิดไม่มีใครมาบอกไม่มีความพยายามแต่อย่างใดมันระลึกได้เองว่าเมื่อกี้เนี่ยลืมคือลืมตัวไปนะขาดสติไป ตรงนี้ก็ทำให้ว่าไอ้สติตัวจริงเนี่ยคือลักษณะแบบเนี้ยแบบที่ไม่มีเจตนาที่จะให้มีสติ ทีนี้พอเรามีความเพียรมากๆก็คือเพียรให้ต่อเนื่องก็เนี่ยฟังไปเรื่อยๆแหละฟังไปเรื่อยๆเสร็จแล้วมันก็หลงอีกแล้วก็เริ่มรู้จักแล้วว่าอ๋อ ไอ้การหลงคือเป็นอย่างนั้นไอ้การรู้คือเป็นอย่างนี้ พวกนี้มันเป็นประสบการณ์ทั้งหมดนะเราจะไปเคี่ยวเข็นบังคับไม่ได้แต่เอาสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยมาเป็นประสบการณ์เพื่อจะได้เกิดปัญญาในทางธรรมะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเช่นนี้มันเป็นเช่นนี้ แล้วก็ความเป็นตรงนี้มันเป็นของมันเองไม่ใช่เราเป็นนะ เราก็จะเกิดปัญญาในทางธรรมะมากขึ้นแต่ยังไงก็ตามก็คือมีความเพียรฝึกไว้อย่างนี้อย่างที่หลวงพ่อบอกนะถ้าเมื่อฟังก็ ตั้งใจฟังแต่ส่วนมันหลงเนี่ยเดี๋ยวมันหลงก็หลงของมันเองแล้วเวลารู้มันก็รู้ของมันเอง ทำแบบนี้เดี๋ยวจะเข้าใจเองมันจะเป็นพัฒนาไปเรื่อยๆอย่างเนี้ยแต่ถ้าให้เป็นไปตามใจหวังว่า แล้ว ยังไงจะให้มันไม่เผลอเลยจะได้ไม่เผลอนานนี่แสดงว่าเราอาจจะไปตั้งเป้าหมายมันซึ่งยิ่งตั้งเป้าหมายแล้วถ้าทำไม่ได้มันก็ยิ่งเครียดและยิ่งท้อแท้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียนรู้มันไปตามลำดับอย่างนี้แหละมันเผลอนานก็มันก็เข้าใจได้ว่ามันเผลอนานใช่ไหมแต่สุดท้ายมันก็อดีตไปแล้วแล้วก็เริ่มต้น <laughs> เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่ก็คืออยู่กับปัจจุบันใหม่เริ่มต้นใหม่อยู่อย่างเงี้ยเริ่มใหม่อยู่เรื่อยนะถ้ามันหลงไปแล้วมันผิดไปแล้วมาเริ่มใหม่เริ่มใหม่ ไอ้คำว่าเริ่มใหม่ตรงนี้แหละเป็นจุดตั้งต้นที่จะทำให้มันเกิดความต่อเนื่องได้
อืมสาธุเจ้าค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
อยากให้พวกเรานะถ้ามีโอกาสได้คุยได้ถามเนี่ยมันเป็นประโยชน์ทั้งนั้นเนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่โยมบุญหลันถามเนี่ย มันก็เป็นประโยชน์ทั้งโยมบุญหลันเองแล้วก็คนฟังด้วยเนาะ เพราะนั้นตรงนี้มันช่วยกันนะเขาเรียกว่าช่วยกัน เพราะว่าทุกอย่างการปฏิบัติเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวังหรอก แต่อาศัยประสบการณ์อาศัยประสบการณ์เพราะ ประสบการณ์นั่นแหละมันสอนให้เกิดปัญญาให้รู้ความจริงนะ แต่ถ้าเราไม่อาศัยประสบการณ์เช่นเราอ่านหนังสือนะอ่านอย่างเดียวฟังอย่างเดียว แต่ไม่ได้เรียนรู้ประสบการณ์จริงเนี่ยปัญญามันไม่เกิดหรอก อย่างดีก็คือว่ามันเป็นสมมติว่าพอเราฟังเนี่ยมันเป็นปัญญาของผู้พูดหมดเลยเป็นเรื่องของผู้พูดหมดเลยอย่างเมื่อกี้ที่หลวงพ่อตอบโยมอ่ะ มันเป็นปัญญามันเป็นความรู้ของหลวงพ่อไงแต่มาพูดให้โยมฟังเนาะ แต่ทีนี้พอโยมฟังเสร็จแล้วถ้าโยมเชื่อตามที่หลวงพ่อว่าแล้วไม่ไปสังเกตไม่ได้อาศัยประสบการณ์ของตนเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นความรู้ของ ของเจ้าตัวเอง ประมาณอย่างเนี้ย เพราะนั้นลองสังเกตนะ ทุกวันเนี้ยที่เราเรียนธรรมะจากการฟังคนโน้นคนนี้เนี่ย ที่เขาพูดให้เราฟังนะมันเป็นปัญญาของเขาทั้งหมดเลยนะ หนังสือทุกเล่มที่เขียนขึ้นมานะ ที่เราไปอ่านนะ มันเป็นปัญญาเป็นความรู้ของผู้เขียน 100% แต่เรา ไปอ่านนะเราไปอ่านแล้วเราก็ไปคล้อยตามกับเขาโดยที่ว่า ไม่ได้มีการพิจารณาไม่ได้ดูความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในชีวิตของตัวเองกลายเป็นว่าก๊อปปี้ความรู้ของคนอื่นมาหมดเลยตรงนี้ไม่ได้ช่วยทำให้พ้นทุกข์ได้เลย ตรงนี้สำคัญมากนะถ้าไม่เข้าใจเรื่องนี้เหมือนกับว่าเราอ่านมากเรารู้มาก ถ้ารู้ตามหนังสือรู้ตามตำราเนี่ยเท่ากับว่าไปเอาก๊อปปี้ของคนอื่นมาหมดเลยประโยชน์มีน้อย แต่ถ้าของจริงอย่างของโยมบุหลันเนาะโยมบุหลันมีประสบการณ์นี่ที่เล่าให้ฟังว่า กำหนดสติรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกรู้ตัว เนี่ยอันเนี้ยแสดงว่ามีการลงมือไปกระทำอย่างนั้นแล้วก็สังเกตแล้วก็จากการสังเกตก็เห็นว่ามันเผลอนานอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยก็เรียกว่าไปเห็นมาแล้วแล้วก็เอามาเล่าเอามาบอก แล้วก็พอแต่นี้มันก็อย่างว่าก็ยังมีความสงสัยนะเพราะว่ายังไม่รู้ก็เรียกว่ายังไม่รอบรู้ใน สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดก็เลยมาถามก่อนว่าเป็นยังไง แล้วหลวงพ่อก็ตอบตามที่หลวงพ่อรู้สิใช่ไหม แต่ทีนี้ แค่ฟังว่าหลวงพ่อรู้แบบนี้แล้วก็ฟังไว้แค่นี้ก็ประโยชน์ยังน้อยที่เหลือก็คือว่าอ่ะก็เริ่มใหม่ต่อไปเริ่มนับหนึ่งก็คือเริ่มหนึ่งใหม่ แล้วก็ค่อยประสบค่อยสังเกตเนี่ยก็เป็นประสบการณ์อันใหม่แล้วก็จะ รู้เองเห็นเองอย่างเงี้ย ประมาณอย่างนี้แหละเนี่ยหลวงพ่อพูดแบบเป็นแบบกลางๆที่สุดละ ถ้ายังไม่มีผู้ใดยกมือเนาะหลวงพ่อก็จะพูดต่อไป พูดถึงเมื่อกี้ก็ได้พูดถึงเรื่องสตินะสติที่เป็นธรรมชาติ สติที่ระลึกรู้ได้เองหลวงพ่อก็ยกตัวอย่างให้ฟังแล้ว ตรงนี้ให้โยมลองสังเกตนะว่าสติที่ระลึกรู้ได้เองเนี่ย จะไม่มีตัวเราเป็นผู้ดึงกลับ จะไม่มีตัวเราเป็นผู้กระทำอะไร แต่ มันเป็นการกลับมาที่ตัวโดยสติเอง อย่างหลวงพ่อยกตัวอย่างนะซึ่งในชีวิตจริงเนี่ยมันมีเยอะมาก เช่นสมมติว่ากำลังนั่งใจลอยนะนั่งเมอนั่งใจลอยตาไม่กระพริบนะสมมติเนี่ยก็เรียกว่าเมอใจลอยสุดขีดเลยอะนะ นั่งแล้วก็ เจ้าตัวเนี่ยตอนนี้ไม่รู้เรื่องแล้วแหละไม่รู้อะไรเลยเพราะว่าเมอลอย แต่คนอื่นอ่ะคนที่เขาเข้าใจเรื่องสติเขามีสติเป็นเขารู้แล้วว่าไอ้คนเนี้ย โอ้ขาดสติอย่างแบบ ย่อยยับยับเยินหมดแล้วไม่รู้สึกตัวเลยเมอแล้วก็ แกก็เดินมาที่ผู้หญิงที่หมายถึงว่าเดินมาที่ไอ้คนที่นั่งเมอใจลอยนะมาสะกิดที่ไหล่ พอมาสะกิดที่ไหล่ปั๊บเนี่ยมันจะเกิดสติแบบธรรมชาติคือตื่นตัวขึ้นมาคือ กลับมารู้ตัวว่า มีคนมาสะกิดที่ตัว แล้วไอ้ความคิดความเหม่อลอยทั้งหมดทั้งสิ้นน่ะมันดับสนิทเลยคือมันหยุดมันต่อไปไม่ได้แล้ว ที่มันต่อไปไม่ได้เพราะว่ามันมีเขาเรียกว่ามีการตื่นรู้ มีสติระลึกรู้ตัวขึ้นมาทำให้ความเหม่อดับไป ความคิด ที่กำลัง หลงคิดน่ะมันก็ขาดลง ตรงนี้เจ้าตัวเนี่ยจะเข้าใจได้ 100% เลยว่า อ๋ออย่างนี้เขาเรียกว่ารู้ตัวโดยอัตโนมัติ รู้ตัวโดยที่ว่าเราไม่ต้องดึงกลับมารู้ตัวแต่มันกลับมาเองแล้วมันรู้ตัวแจ้งชัดเลยว่าเมื่อกี้หลงไป ตรงนี้มันจะได้คำตอบแล้วก็ทำให้รู้จักว่าไอ้สติตัวจริงเนี่ยคือคุณสมบัติของมันคือ มันเป็นแบบนี้ ไม่มีเราเป็นผู้ จัดการเรื่องสติแต่มันระลึกได้ของมันเอง ตรงนี้จะเข้าใจได้เลยว่าสติก็ไม่ใช่เรา เพราะว่ามันเป็นเองนะมันระลึกได้เองมันกลับมาตื่นรู้ได้เอง ก็จึงรู้แจ้งว่าอ๋อสติไม่ใช่เรา แล้วเวลาสติมันขาดนะเวลาเม่อใหม่ เวลาเม่อใจลอยมันก็เป็นเองอีกแหละ ไม่ใช่ว่าเราเป็นผู้เม่อลอยแต่มันเป็น สภาพธรรมะที่กำลังปรากฏในขณะนั้นคือ ลืมตัวไปชั่วคราว แล้วก็ไม่รู้อะไรเลยเม่อ อันนี้ก็ไม่ใช่เราเหม่อลอยไม่ใช่เราขาดสติแต่มันเป็นสภาวะธรรมซึ่งมีอยู่จริง มีอยู่จริงคือในลักษณะแบบนั้น เพราะฉะนั้นไอการเหม่อลอยก็ไม่ใช่ว่าเราเป็นผู้เหม่อลอย มันเป็นเรื่องของมัน เวลามีสติที่ระลึกได้เองมันก็เป็นเรื่องของสติไม่ใช่เราเป็นสติหรือสติเป็นเรา ตรงนี้เข้าใจได้เลยว่าอ๋อทั้ง การขาดสติก็ไม่ใช่เรามีสติก็ไม่ใช่เราเนี่ยตอนนี้เริ่มหัดรู้แล้วว่าสิ่งใดไม่ใช่เราหัดรู้ไปเรื่อย ต่อไปเนี่ยมันจะถอดถอนทีละอย่างทีละอย่างว่าไอ้นั่นก็ไม่ใช่เราอันนี้ก็ไม่ใช่เราเนี่ยมันจะถอดถอนถอดถอนจนกระทั่งว่าหมดเนื้อหมดตัวว่า ทั้งตัวทั้งหมดทั้งสิ้นน่ะมันเป็นแค่สภาพธรรมะ นะที่กำลังมีอยู่แล้วมันก็เสื่อมไป ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เรา เมื่อถึงจุดหนึ่งที่มีปัญญารู้แจ้งรู้จริงตามความเป็นจริงแบบนี้ มันก็จะเข้าใจเรื่องความไม่เกิด มันจะเข้าใจเรื่องความไม่มีตัวตนนั่นแหละ แล้วก็จะเข้าใจเลยว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับร่างกายเช่นมีความเจ็บไข้ไม่สบายเจ็บป่วยเนาะ มันก็เป็นปัญญาที่แจ่มแจ้งรู้จริงว่าไม่ใช่เราป่วยไม่ใช่เราเจ็บนะ เวลาหายป่วยก็ไม่ใช่ว่าเราหายป่วยแล้วแต่มันเป็นอาการป่วยมันหายไปนะ รวมความอารมณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในจิตในใจมันก็จะเข้าใจทั้งหมดเลยความสุขความทุกข์ มันก็ไม่ได้เป็นเราเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่ามันเป็นปัญญาในการรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงว่า อะไรก็ไม่มีเราในนั้นเลยไม่มีเราเราไม่ได้เกิดมา ตั้งแต่ไหนแต่ไรมันมีแต่ธรรมชาติ ที่เกิดจะเรียกว่าดินน้ำไฟลมก็ได้เนาะ นั่นแหละที่เกิดมาที่เป็นรูปร่างก็คือประกอบด้วยดินน้ำลมไฟไฟลมอะไรเนี่ย ลมก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นธรรมชาติน้ำก็เป็นธรรมชาติไฟก็เป็นธรรมชาติดินก็ธรรมชาติ เพราะฉะนั้นที่เป็นร่างกายเนี่ยก็คือนั่นแหละดินน้ำไฟลมแล้วมันเป็นเราได้ยังไงเนี่ย ต้องสะสมปัญญาต้องให้เกิดปัญญาในชาตินี้ให้ได้เลยเนาะอย่ามัวเสียเวลาอยู่แต่กับความ สงบสบายเงียบมีความสุขอย่างนั้นปัญญาไม่เกิดแล้วก็สุดท้ายก็ตายไปก็ต้อง เกิดใหม่แต่ไม่รู้เกิดใหม่มาเป็นอะไรเป็นคนก็ยากอยู่แล้วเนาะอาจจะไปเกิดเป็น เดรัจฉานเป็นสัตว์เป็นนรกเป็นเทวดาเป็นพรหมอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก เพราะนั้นอย่าประมาทในเรื่องนี้ให้พิจารณาเห็นสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏเนี่ยไม่ว่าอะไรทั้งหมดทั้งสิ้นเห็นว่ามันเป็นแค่สิ่งเกิดสิ่งดับนะไม่ใช่เรา ตรงนี้แหละคือเป็นปัญญาที่หลวงพ่อเน้นมากที่สุดคือหลวงพ่อจะไม่ได้เน้นเรื่องศีลเรื่องสมาธิ เพราะถือว่าตรงนั้นเนี่ยคนสอนก็มีเยอะแล้วและพวกเราก็มีพื้นฐานเยอะแล้ว ให้มาต่อยอดในทางปัญญา แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไปทิ้งตรงนั้นเพราะว่าถ้า สมมติว่ามัวแต่ให้เกิดปัญญาให้เข้าใจธรรมะขั้นสูงแต่ว่ายังพร่องในศีลเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันจะเป็นปัญญาเฉโก หรือว่าถ้าสมาธิไม่มีความสงบไม่มี นะ ปัญญามันก็ไม่เกิด แต่ที่เราฟังมากๆปัญญาเกิดแค่การฟังอย่างเมื่อกี้ที่โยมว่านะปัญญาเกิดจากสุตตะเนี่ย มัน ก็ช่วยในทางพ้นทุกข์ดับทุกข์ไม่ได้ ประมาณนี้ อ๋ออยากให้ถามนะก่อนเวลาจะหมดในวันนี้
นมัสการถามนะคะ
เชิญเลยเชิญเลย
พอดีหนูขับรถอยู่มันอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะหนูว่าถ้าสมมติว่าเรา ถูกสอนว่า ให้สติระลึกรู้รู้ไปที่ความรู้สึกตัว สติระลึกรู้รู้ที่ความรู้สึกตัวเนี่ยค่ะ หลวงพ่อเมตตาขยายความให้หนูฟังหน่อยได้ไหมคะเพื่อเพิ่มปัญญาให้หนูค่ะ
จริงความรู้สึกตัวกับสติเนี่ยก็จริงๆก็คือสิ่งเดียวกันนะแต่ว่าถ้าแยกให้มันย่อยๆเนี่ยสติคือความระลึกได้นะ สัมปชัญญะคือความรู้ตัว แต่เมื่อมารวมกันสติสัมปชัญญะเขาเรียกว่ารู้สึกตัว ทีนี้คำว่ารู้สึกตัวเนี่ยถ้าอธิบายด้วยคำพูดเนี่ยมันยากเหลือเกินเพราะเหตุว่า ผู้อธิบายเนี่ยกำลังอธิบายเนาะแล้วผู้ฟังก็กำลังฟังคำอธิบายอยู่ ความรู้สึกตัวมันก็ไม่เกิดเพราะว่ากำลังฟังชนิดลืมตัวไปเลย แต่ถ้าหลวงพ่อจะชี้ตรงว่าความรู้สึกตัวให้รู้จักกันแบบด้วยการชี้ให้เห็นเนี่ย ก็คือว่าที่โยมถามมาเมื่อสักครู่นี้นึกได้ไหมว่ามีตัวโยมเป็นคนถามข้อสงสัยอยู่ ถ้านึกได้ขึ้นมาว่าใช่
ค่ะ
เมื่อกี้เนี่ยเราเป็นคนถามนี่เท่ากับว่ารู้เราแล้วรู้ตัวแล้ว แต่ถ้าเราถามแต่ไม่รู้ตัวว่าเราเป็นผู้ถามเพราะว่า มัวแต่มุ่งอยู่ว่าอาจารย์จะตอบว่ายังไงรอแต่ฟังอยู่แต่ไม่เห็นตัวเราว่าเราเนี่ยกำลังรอฟังคำตอบอยู่อย่างนี้การที่ไม่รู้ตัวแบบนี้เขาเรียกว่าไม่รู้สึกตัวแต่ถ้ารู้ตัวรู้สึกตัวก็คือรู้ว่ามีตัวเราเนี่ยเป็นผู้กำลังถามปัญหาอยู่ ที่หลวงพ่ออธิบายนี้จริงๆเหตุการณ์มันจบไปแล้วแต่ว่ารีเพลย์ให้เห็นถึงสภาพว่าขณะที่ถามเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยลืมใช่ไหมลืมตัวไปว่าเราเนี่ยเป็นผู้ถาม
หลวงพ่อคะถ้าหนูอะรู้ความรู้สึก เช่นหนูรู้ว่าหนูกำลังคุยอยู่ รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวอยู่ รู้ถึง เย็นร้อนอ่อนแข็งที่ปรากฏอยู่อันนี้ก็หนูก็ไปรู้ความรู้สึกใช่ไหมคะ
ใช่เพราะคือส่วนใหญ่เนาะมันยังติดตรงที่ว่า เรารู้เราคือเราอะรู้ตัวเราเนาะ ยังมีคือตัวเราเป็นสิ่งถูกรู้แต่มีเราอีกตัวหนึ่งที่เป็นผู้รู้ก็เลยกลายเป็นว่าเรามารู้เรา ตรงเนี้ยซึ่งยังคนจะติดอยู่ตรงนี้มากมายมหาศาลเลยเพราะว่า ยังแยกไม่ออกระหว่างเรากับสิ่งที่มารู้เรา เพราะเวลาเราคุยกันนะเพื่อนเวลาเช็คทดสอบเนี่ยบอกว่าเวลานั่งเนี่ยรู้ไหมว่านั่งเขาบอกว่ารู้สิทำไมจะไม่รู้ แล้วเราถามว่าหลวงพ่อก็ถามว่าแล้วใครเป็นคนรู้ว่าเรานั่งก็บอกก็หนูไงหนูไงเป็นคนรู้ว่าหนูนั่ง <laughs> แล้วก็คุยเท่าไหร่เขาก็ยังเข้าใจไม่ได้ว่าไอ้ที่รู้ว่าหนูนั่งอ่ะจริงๆอ่ะถ้าเข้าใจถูกมันไม่ใช่เราเป็นผู้รู้หรอกมันเป็นเรื่องของอย่างน้อยก็คือเป็นเรื่องของจิตที่มีสติใช่ไหมนี่ถ้าพูดเป็นแยกให้เห็นนะมันไม่ใช่เรารู้แต่ว่าถ้ายังบอกว่าเรารู้ว่าเรานั่งเนี่ยแสดงว่า ยังหลงผิดอยู่ยังเข้าใจในเรื่องของตัวรู้ไม่ได้เพราะไปยึดรู้มาเป็นเรา เชิญนะไม่รู้ว่าเมื่อกี้เข้าใจหรือเปล่านะ
พอมองภาพออกค่ะพอดีขับรถเสียงก็เลยเบาๆค่ะ
ใช่ใช่ระวังนิดหนึ่งเนาะขับรถเพราะบางทีมัวแต่ตั้งใจฟังมากเดี๋ยวมันจะนั่นไป เดี๋ยวมีโอกาสหน้าเลยหลวงพ่อก็ต้องคุยเรื่องรู้นี่แหละ
กราบขอบพระคุณหลวงพ่อมากนะ
โอกาสหน้าเนี่ยหลวงพ่อกล่าวว่าจะคุยเรื่องรู้เพราะว่า พวกเราเนี่ยคือยังเป็นผู้รู้อยู่ ยังเป็นผู้รู้คือยังรู้ไม่ได้ว่าไอ้รู้จริงๆอ่ะมันเป็นรู้ของคือสติอย่างที่หลวงพ่อยกตัวอย่างเนี่ยเช่น เรานั่งเหม่อใจลอยนะมีคนมาสะกิดไหล่เนี่ย แล้วก็ตื่นรู้ขึ้นมาเนี่ยไอ้รู้แบบนั้นจริงๆอ่ะมันรู้ด้วยสติที่เป็นธรรมชาติเป็นสติ สติตัวจริงแต่คนถ้าไม่เข้าใจสติตัวจริงเขายึดหมดเลยยึดว่าไอ้ที่นั่งเผลอก็เราเป็นคนนั่งเผลอไอ้ที่ใจลอยเราก็เป็นคนนั่งใจลอยไอ้ที่รู้ตัวเราก็รู้ตัวโอ้ มันยึดไปทุกอนูไปเลยยึดทุกอย่างเพราะนั้นตรงนี้มันยังต้องแยกแยะอีก ยังอีกหลายคิดว่าเนี่ยต้องคุยกันอีก ทำความเข้าใจเรื่องนี้อีกหลายเลยช่วงนี้พอสมควรกับเวลานะก็หลวงพ่อก็จะปิดท้ายรายการก็คือว่า สิ่งใดที่ได้ยินได้ฟังมาวันนี้ นะอย่าฟังเปล่าๆอย่าฟังเฉยๆอย่าฟังเพื่อประดับความรู้ แต่ให้ไปลองทำก็คือว่าตามที่หลวงพ่อแนะนำนั่นแหละนะแนะนำยังไงก็ ไปลองนะไปลองทำเล่นๆดูแล้วก็สังเกตอะไรพวกนี้แล้วก็จะรู้แจ้งเห็นจริงมากขึ้นมากขึ้นกว่าเก่าแน่นอนเพราะเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะ ไม่ทันเห็นไม่ทันสังเกตพอมาได้ทำตามที่หลวงพ่อแนะนำก็ จะรู้จะเห็นเขาเรียกว่า รู้ด้วยตนเองนั่นแหละเพราะว่าใครจะมารู้กับเราใช่ไหมก็จะรู้จะเห็นแล้วก็ทำให้เกิด สติปัญญาเห็นตามความเป็นจริงของร่างกายจิตใจว่า มันเป็นกระบวนการของมันเช่นนั้นเองโดยที่ว่าไม่มีใครไปสั่งไปแนะนำไปอะไรมันเป็นเองของมันทั้งหมดเลยไอ้ความเป็นเองอย่างนี้เขาเรียกว่า เป็นธรรมชาติ นะวันนี้ก็หลวงพ่อก็ พูดแค่นี้